สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดรักในนิยายมีจริงสาวปิ๊งรักหนุ่มวัยเด็ก 12 ปีผ่านไปหวนกลับมาเจอจนได้ลงเอยแต่งงานวันที่ 20 กุมภาพันธ์เว็บไซต์เอเชียวันส์เผยเรื่องราวชวนทึ่งของหญิงสาวชาวอเมริกันรายหนึ่งที่มีชีวิตรักดั่งนิยายโดยจุดเริ่มต้นย้อนกลับไปเมื่อปีพ.ศ. 2548 โมนิก้า เมาลิงตันสาวแรกรุ่นในวัย 14 ปีได้เดินทางไปเที่ยวกับครอบครัวที่ประเทศเม็กซิโกและได้เจอกับเด็กหนุ่มคนหนึ่งซึ่งในขณะนั้นเธอไม่ได้ล่วงรู้เลยว่าอีก 10 ปีข้างหน้าเขาจะกลายมาเป็นสามีของเธอในอนาคตโมนิก้าโพสต์รูปภาพและเล่าเรื่องราวผ่านทาง TikTok เผยว่าเมื่อก่อนในช่วงฤดูร้อนของทุกๆปีครอบครัวของเธอจะไปเที่ยวที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งในเม็กซิโกตอนนั้นเธอและพี่สาวชอบเล่นหาแฟนในวันหยุดกันจนเธอได้เจอกับทอมหนุ่มฮอตชาวอังกฤษวัย 14 ปีทั้งสองปิ๊งรักกันและได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันที่นั่นได้พูดคุยหัวเราะจับมือและได้จูบกันตอนที่พ่อแม่ไม่เห็นจนกระทั่งสัปดาห์แห่งความสุขจบลงครอบครัวของโมนิก้าต้องเดินทางกลับเธอร้องไห้อย่างหนักที่ต้องจากลากับทอมและไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้เจอกันอีกตอนประมาณ 2-3 สัปดาห์หลังจากกลับบ้านเธอยังคงติดต่อเขาผ่านทางข้อความแล้วต่อมาก็เหลือเพียงแค่เป็นเพื่อนกันบน Facebook ช่วงเวลานั้นก็กลายเป็นเพียงรักในวัยเด็กที่อยู่ในความทรงจำของเธอโมนิก้าเผยว่าตอนนั้นเธอรู้สึกคลั่งรักทอมมากเลยส่งซีดีเพลงที่ทำกราฟิกรูปหัวใจติดกันไปให้ในวันเกิดและวันวาเลนไทน์และหลังจากนั้นเวลาผ่านไปแม้ว่าจะไม่ได้ติดต่อกันแต่เธอก็ยังไม่ลืมเขาเธอมีรูปคู่ของเธอและเขาใส่กรอบติดอยู่ในห้องนอนจนถึงอายุ 20 ปีที่จะย้ายออกจากบ้านของพ่อแม่และแยกไปอยู่ตามลำพังจนวันหนึ่งในวันเกิดของทอมตอนอายุ 21 ปีเขาเมาและส่งข้อความมาชวนเธอไปเที่ยวลอนดอนโมนิก้าไม่รอช้าในฤดูร้อนนั้นเธอได้จองตั๋วไปพบเขาทันทีทอมมารอรับเธอที่สนามบินตอนที่เธอได้เจอทอมอีกครั้งหลังจากผ่านไป 7 ปีเธอคิดว่าเขาหล่อมากและรู้สึกเหมือนเวลาไม่ได้ผ่านไปนานเลยแม้ว่าความรู้สึกตื่นเต้นดีใจจะท่วมท้นและทริปลอนดอนครั้งนั้นเธอมีความสุขมากแต่ด้วยระยะทางที่ห่างไกลกันทำให้ทั้งสองรักษาความสัมพันธ์เป็นเพียงแค่เพื่อนและต่างแยกย้ายกันไปใช้ชีวิตของตนเองโมนิก้าได้ออกเดทกับชายคนหนึ่งและแต่งงานแต่ชีวิตรักไม่สวยงามจนต้องทนทุกข์ทรมานและสุดท้ายก็หย่ากันซึ่งมันทำให้เธอเสียใจนานเป็นปีหลังจากผ่านความเศร้ามาได้โมนิก้าตัดสินใจใช้ชีวิตของตัวเองอย่างเต็มที่อยากทำอะไรก็ทำลองใช้ชีวิตแบบแปลกใหม่ต่างจากเดิมจนกระทั่งในวันเกิดปีที่ 26 ของโมนิก้า ทอมได้ส่งข้อความมาอวยพรโดยที่เขาไม่รู้สถานการณ์ของเธอในขณะนั้นทั้งสองได้คุยเฟซไทม์กันพอเธอและเขาได้เจอหน้ากันอีกครั้งในรอบหลายปีแม้จะผ่านกล้องแต่ก็ทำให้ใจสั่นรู้สึก spark กันอีกครั้งและสารภาพว่าต่างคนต่างไม่เคยหมดรักเลยโมนิก้ารู้สึกมีความสุขอีกครั้งและต่อมาเธอตัดสินใจไปพบทอมที่สิงคโปร์และฮ่องกงเนื่องจากเขาไปทำงานที่นั่นทริปของเธอครั้งนี้อิ่มเอมไปด้วยรักและความอบอุ่นใจตามด้วยเซอร์ไพรส์ในช่วงท้ายที่เธอไม่คาดคิดเมื่อทอมขอเธอแต่งงานเธอตอบตกลงได้กลับไปจัดการเรื่องต่างๆเพื่อที่จะย้ายมาอยู่กับเขาในเดือนตุลาคมปี 2560 โมนิก้าจัดงานแต่งงานแบบเงียบๆที่สิงคโปร์โดยมีเพียงแม่ของทั้งคู่เป็นพยานรักตอนนั้นบางคนไม่เห็นด้วยกับการตัดสินใจของเธอมองว่าเป็นเรื่องที่บ้ามากแต่มันกลับเป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดสำหรับเธอเมื่อเขาเป็นสามีของเธอเธอรู้สึกปลอดภัยเธอได้เป็นตัวของตัวเองเหมือนเขาเป็นบ้านของเธอจริงๆนับจากวันที่ได้เจอกันครั้งแรกผ่านมาเป็นเวลาทั้งหมด 12 ปีแต่ความรักของทั้งสองคนก็ไม่หายไปไหนและแม้จะผ่านเรื่องราวมากมายบนเส้นทางที่แยกกันคนละทางแต่สุดท้ายโชคชะตาก็พาให้ทั้งสองคนได้มาอยู่เคียงคู่กันเป็นสามีภรรยากันในเวลาที่ใช่ตอนนี้โมนิก้ากับทอมมีลูกด้วยกันวัยเกือบ1 ขวบและทั้งสองคนก็รู้สึกมีความสุขมากๆที่ได้มีบทบาทใหม่ร่วมกันในฐานะพ่อและแม่ขอขอบคุณข้อมูลจาก kapook ขอบคุณค่ะ